ด ลูกอ่ะอืด อ่ะอืด อืดอ่ะลูกอ่ะ อืดอ่ะ ลูกอ่ะเก่งเก่งเก่งอืดอ่ะลูกอ่ะ เก่งเก่งเก่งอืดอ่ะลูกอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสามอืดอ่ะแม่ช่วยลูกหนึ่งสองสาม อืดพี่ปอยดูน้องอีกอ่างลูกอืดอ่ะลูกอ่ะ อืด อืดอ่ะลูกอ่ะอืดอืดอ่ะเก่งลูกเก่งเก่งเก่ง โอ้นี่มันเอาตีนออกตัวนี่ อ่ะอืด อ่ะ อืด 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 อืดอืด อืด เอาลูกอ่ะสู้ลูกสู้หนึ่งสองสามเร็วลูกเร็วลูกเร็ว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  อืด เบ่งลูกเบ่งอืดเบ่งลูกอืด อืดอ่ะลูกอ่ะ อืด อ่ะลูกอ่ะสู้ลูกสู้ลูกเร็วๆเอาเบ่งออกให้ให้สุดแล้วลูกเร็วอย่าให้คานานลูกเร็ว อืด พี่สีสู้ลูก สีสู้ลูกสี อืด เบ่งลูกเบ่งเร็วเร็วลูกเร็ว อืด อืด สู้ลูกสู้ อืด เดี๋ยวลูกเร็ว อืดอ่ะแม่ช่วยเบ่งลูก แม่ช่วยเบ่งแล้วอืดอ่ะ หนึ่งสองสามอืดอ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะเร็วเร็ว เร็วอย่าคานานลูกจะออกแล้วลูกจะออกแล้ว อืด สู้ลูกพี่สี พี่สีลูกอืด อืด อืดเอาลูกมา อ่ะ อืดอ่ะลูกอ่ะ อ่ะ แม่ก็อยู่คนเดียวป๊าป๊าไม่มาช่วยแม่ดูลูกเลย แป๊บนึงลูก อ่ะอืดอ่ะ ดีๆลูกเอาเร็ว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  จอกแล้วลูกจอกแล้วลูกเอาลูกอ่ะหนึ่งสองสาม อืด อืดอืด เอาลูกอ่ะ อืด เอาลูกอ่ะ อืด เอาเร็วลูกเร็วลูกเร็วอืด เอาลูกอ่ะ เอาเร็วแม่ช่วยลูกอ่ะหนึ่งสองสาม สู้ลูกสู้ลูกอืด อืด อืดสิลูก อืด สู้ลูกสู้ อืดสู้ลูก ตัวเล็กสู้ลูกสู้ อืด เล็กเลย เล็กลูก เอาลูกอืดเร็วลูกเร็ว อืด อืดเอาลูกอ่ะ อืดเอาลูกอ่ะ อืดอ่ะ อืด อืด สู้ลูกสู้ แม่อยู่กับหนูลูก เร็วลูกเร็วอืด อืด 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 อ่ะลูกอ่ะ สู้ลูกสู้ อันนี้มันตัวมันใหญ่หน่อยลูกสู้ลูก จะออกแล้วลูกเร็วเร็วเร็วออกแล้วลูก อือ อ่ะ อือ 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 อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อือ อ่ะลูกอ่ะ นี่ลูกอ่ะอือแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่กับหนูลูก อือ มาลูก มาเร็ว เร็วอีกนิดนึงลูกจะออกแล้วลูกเร็วอีกนิดนึงลูกจะออกแล้วลูก อืออ่ะพี่มั่งพี่สีชู้นะพี่สีพี่มั่งก็มาดูน้องลูก อืออ่ะ ช่วยแค่กำลังใจพี่สีลูกเออพี่พลอยก็มาดูน้องนี่มาเฝ้าพี่สีกันหมดเลย มาลูกมานอนอึ๊บ อือ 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 อึ๊บอึ๊บหลุดแล้วลูกหลุดแล้วลูกอึ๊บอ้าย เก่งมากเลยเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย เก่งมากเลยอือ อือเก่งมากเลยลูกเก่ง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  เออเก่ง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 